ทางยูเครนรายงานเมื่อวันจันทร์นะคะว่าการโจมตีของรัสเซียในช่วง 24 ชั่วโมงก่อนหน้าทำให้พลเรือนเสียชีวิตเพิ่มอีก 5 รายนะคะและมีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 13 รายในขณะที่ทั้งสองฝ่ายก็เดินหน้าต่อสู้อย่างหนักทางตะวันออกของยูเครนด้วยทางการกรุงเคียฟนะคะรายงานว่าการโจมตีครั้งล่าสุดค่ะเกิดขึ้นที่เมืองคาคีฟเป็นเมืองขนาดใหญ่อันดับ 2 ของยูเครนตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือนะคะคือก่อนหน้านั้นรัสเซียยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ในเขตปกครองคาคีฟไว้ในช่วงต้นของสงครามที่ดำเนินมาเกือบปีนะคะ
ครับ อืม
จนกระทั่งฝ่ายยูเครนโต้กลับและสามารถยึดคืนกลับมาได้เกือบหมดเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
อืม
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะการโจมตีเข้าใส่เมืองเคอร์ซอนทางตอนใต้ของยูเครนทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 รายบาดเจ็บ 6 รายนะคะโดยทางประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนกล่าวว่ากองทัพรัสเซียยิงปืนใหญ่เข้าใส่เมืองนี้จนอาคารที่อยู่อาศัยหลายแห่งโรงพยาบาลโรงเรียนสถานีรถโดยสารที่ทำการไปรษณีย์และธนาคารหลายแห่งนะคะได้รับความเสียหายสถานการณ์ดังกล่าวค่ะทำให้ผู้นำยูเครนออกมายืนยันถึงการเรียกร้องให้พันธมิตรตะวันตกเร่งนำส่งอาวุธที่สัญญาไว้โดยด่วนอีกครั้งนะคะ
อืม
และในวันจันทร์เยนส์ สโตลเทนเบิร์กค่ะเลขาธิการองค์การนาโตเรียกร้องให้เกาหลีใต้ส่งความช่วยเหลือทางทหารโดยตรงกับยูเครน
We see that they are preparing for more war.
ในฐานะ ที่รัฐบาลกรุงโซลได้ชื่อว่าเป็นผู้
That's a decision they need to make.
ส่งออกอาวุธที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและมีกองทัพ
But important to say that
สหรัฐสนับสนุนซึ่งมีสรรพกำลังและอาวุธ
several NATO allies
ครบมืออยู่นะคะ
who had as a policy never to export weapons to countries in conflict have changed that policy now.
อีกด้านหนึ่งคือทางโปแลนด์นายกรัฐมนตรีมาเทอุส โมราเวชกีออกมาบอกเป็นนัยๆว่าอาจจะมีการประกาศส่งการสนับสนุนทางทหารเพิ่มเติมให้กับยูเครนในเร็วๆนี้
อืม
โดยบอกว่ากิจกรรมใดๆก็ตามที่จะช่วยเสริมสร้างกำลังการป้องกันตนเองของยูเครนคือสิ่งที่กำลังมีการหารือกันกับหุ้นส่วนนาโต้ของเราอยู่ค่ะ
ครับแต่ว่าสิ่งที่นายกโปแลนด์ออกมากล่าวนะครับดูจะขัดแย้งกับท่าทีของนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลส์แห่งเยอรมนีครับที่คัดค้านแผนการส่งเครื่องบินรบให้กับยูเครนนะครับหลังจากออกมาให้ความเห็นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาระหว่างการเยือนชิลีนะครับว่าควรมีการหารือกันอย่างจริงจังและควรไม่มีสิ่งที่บอกว่าการแข่งขันใส่กันที่อาจมีเหตุจูงใจทางการเมืองในประเทศเป็นประเด็นหลักแทนที่จะเป็นการสนับสนุนยูเครนครับขณะเดียวกันนะครับทางกระทรวงกลาโหมอังกฤษเปิดเผยรายงานข่าวกรองเกี่ยวกับการรุกรานยูเครนโดยรัสเซียโดยระบุว่ากองกำลังมอสโกน่าจะกำลังเปิดทางไว้ให้ตนเองสำหรับการระดมพลบางส่วนครับเพื่อเพิ่มกำลังทหารหลังมีรายงานข่าวมาก่อนหน้านี้ว่ากองกำลังป้องกันพรมแดนรัสเซียได้สกัดคนงานผู้อพยพชาวคีร์กิสถานครับที่ถือ2สัญชาติไม่ให้เดินทางออกจากรัสเซียครับเพราะว่าคนเหล่านั้นมีชื่ออยู่ในรายชื่อการระดมพลด้วย
ค่ะ ค่ะ
รายงานฉบับนี้ของทางกระทรวงกลาโหมอังกฤษยังระบุด้วยครับว่ามีความเป็นไปได้สูงที่รัสเซียจะเดินหน้าหาทางทำให้ตนมั่นใจว่าจะมีกำลังพลตามต้องการเพื่อดำเนินการโจมตีครั้งใหญ่ใส่ยูเครนในเรื่องนี้นะครับโอเล็กซี ดานิลอฟประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติยูเครนบอกกับสำนักข่าว Radio Free Asia Radio Liberty ซึ่งเป็นสื่อในสังกัดเดียวกับหน่วยงาน USAGM เช่นเดียวกับ VOA นะครับว่ามอสโกน่าจะกำลังเตรียมตัวที่จะทำการโจมตีรอบใหม่ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งเป็นวันครบรอบการรุกรานยูเครนนั่นเองครับ
ค่ะ
ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกันและเป็นหัวข้อข่าวสำคัญในวันนี้นะครับคืออดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอริสจอนสันกล่าวครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่ได้แสดงความจริงจัง
My principal function is to come
ต่อการหลีกเลี่ยงสงครามก่อนที่รัสเซียจะ
and
บุกยูเครนครับแล้วก็
fly the flag for those of us who are really.
บอกว่าครั้งหนึ่ง ประธานาธิบดีปูตินขู่ว่าเป็นเรื่องง่ายที่จะยิงขีปนาวุธเข้าสังหารจอห์นสันนะครับ
На сегодняшний день нет никакой.
เรื่องนี้เกิดขึ้น จากซีรีส์สารคดีครับที่ถูกเปิดเผยมาในวันจันทร์โดยในสารคดีนี้ อดีตนายกจอห์นสันกล่าวว่าตนโทรศัพท์หาประธานาธิบดีปูตินในเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วครับและพยายามโน้มน้าวไม่ให้ผู้นำรัสเซียก่อสงครามด้วยการบอกว่ายูเครนจะไม่เข้าร่วมองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตในระยะอันใกล้นะครับแล้วก็เตือนปูตินด้วยว่าหากรัสเซียบุกยูเครนรัสเซียจะต้องเผชิญกับมาตรการลงโทษจากตะวันตกครั้งใหญ่ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับจอห์นสันก็บอกในสารคดีที่มีชื่อว่า Putin vs the West ของสถานีโทรทัศน์ BBC ว่าจากน้ำเสียงที่เราคุยกันอย่างผ่อนคลายเริ่มมีบรรยากาศตีตัวออกห่างครับ อดีตผู้นำอังกฤษกล่าวด้วยว่าปูตินอันนี้เป็นการยกคำพูดมานะครับขู่ผมในตอนหนึ่งและบอกว่าบอริสผมไม่ต้องการทำร้ายคุณนะแต่ถ้าใช้ขีปนาวุธมันจะใช้เวลาเพียงแค่1นาทีหรืออะไรประมาณนั้นเลยนะครับซีรีส์สารคดี Putin vs the West นะครับมี 3 ตอนจบเป็นฝีมือจากนักสร้างสรรค์สารคดีที่อยู่ในวงการมานาน Norman Percy ครับที่ถ่ายทอดเรื่องราวเหตุการณ์ระหว่างผู้นำโลกตะวันตกและประธานาธิบดีปูตินก่อนการบุกยูเครนในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับโดยเพอร์ซี่กล่าวในวันจันทร์นะครับว่าปูตินคงไม่ได้พูดขู่โดยตรงแต่อาจเป็นการเตือนให้จอห์นสันรู้ว่าปูตินสามารถทำเช่นนั้นได้ครับทางโฆษกรัฐบาลรัสเซียดิมิทรีเพสคอฟกล่าวว่าสิ่งที่จอห์นสันกล่าวนั้นไม่เป็นจริงครับแล้วก็ quote คำพูดมาว่าหรือจะให้พูดตร
Нет.
งๆมันคือคำ
То, что сказал господин Джонсон,
โกหกแล้วก็บอกว่าจอห์นสัน
это неправда.
อาจตั้งใจพูดเท็จหรืออาจไม่
И,
เข้าใจสิ่งที่ปูตินกล่าว
точнее, это ложь. И более того, я вам скажу, это или сознательная ложь.
ไปนั่นเองนะครับ